พามาดูแผนที่ เนี่ยค่ะ ตรงกลางวัดเป็นวัดคือโบสถ์ โบสถ์ที่เกิดมา พร้อมเวียนนา นู่นเป็นที่พักของสาวโคราช แล้วมาตรงนี้ก็เป็นบ้านสวนค่ะ ตรงอูสาม นี่ก็จะเป็นรายละเอียด มากกว่าเดิม มีทั้งแบบเดินทางรถบัส รถเอสบาน รถ ต่างๆ แบบละเอียดเลยค่ะเนี่ย ที่สายใหญ่ๆนั่นคือเป็นทางเดินเดินทางโดยรถไฟ โอเคแล้วค่ะ วันนี้ก็เอาแผนที่ของเมืองเวียนนามาฝากนิดหน่อย ไปละค่ะ